โอเค ขอทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ได้เวลาเรียนอักษรฮิรางานะกับพี่ริวแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น อี พี สอง อี พี สอง เนี่ยเราจะเรียนแถวที่สองนะครับ คาคิคุเคโคะด้วยกันนั่นเองนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรก อ่า เพื่อนๆดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอ่านออกเสียงว่า
か。
คะ อ่า ลองพูดตาม
か。
คะ โอเคนะครับ วิธีการจำคะตัวนี้นะครับ ก็คือเลขสี่กับหัวครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะ เขาจะเป็น อ่า ประมาณเลขสี่กับหัว แล้วก็มีขีดอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการเขียนตามนี้เลยครับ ขีดขวา เขียนลงมาปัดขึ้นนิดนึง แล้วก็จากบนขีดลงมา อ่า แบบนี้ครับ เป็นเลขสี่กับหัวนะ แล้วก็มีจุดเล็กๆตรงนึง ตรงนี้ครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเลขสี่กับหัวให้เข้าใจเลยว่ามันคือคะนะครับ ทีนี้คำศัพท์ที่ใช้เสียงคะมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากกุญแจ กุญแจภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า
鍵。
คางิ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง
鍵。
คางิ โอเค เก่งมากครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ล่มครับ ล่ม ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า
傘。
คาสะ
傘。
คาสะ โอเคครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตแล้วใช่ไหมว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเสียงสูงกลางต่ำครับ ถึงแม้ตัวนี้จะออกเสียงกลางว่า
か。
ก็ตาม แต่พอพูดคำว่ากุญแจจะเป็น
鍵。
คา ใช่ไหม คางิ คางิ เสียงต่ำนะ ถ้าพูดเป็นล่มเสียงจะสูงครับ
傘。
คาสะ ดังนั้น คา กับ คะ แต่เสียงกลางจะเป็น
か。
เห็นไหม ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นจำไว้นะ มีเสียงสูง เสียงกลาง แล้วก็เสียงต่ำ เสียงกลางคือเสียงที่เราท่อง
か。
นะครับ คาคิคุเคโคะเป็นเสียงกลางนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เราเรียนท่องไปว่า คาคิคุเคโคะ พอคนญี่ปุ่นพูดจริงๆ เขาไม่ได้พูดตามนี้นะครับ เขาพูดตาม
傘。
หรือ
鍵。
โอเค จำไว้นะครับ ต่อมาตัวถัดไป ตัวถัดไปจะเป็นเสียง
き。
คิ พูดตาม
き。
คิ โอเคนะครับ พอยต์ในการจำเจ้าตัวคิตัวนี้นะครับ ก็คือเขียนชาร์ป เพื่อนๆรู้จักชาร์ปใช่ไหม ชาร์ปมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ให้เราเขียนชาร์ปครับ แต่ไอ้เส้นนี้เนี่ยมันหล่นครับ อ้าว เป็นคิ โอเคนะ เขียนชาร์ปแล้วมันหล่นลงมาอันนึงอ่ะ เส้นหนึ่งมันหล่นลงมาเนี่ย
き。
คิ นะครับ วิธีการเขียน อ่า เริ่มต้นขีดหนึ่ง ขีดสอง เขียนคล้ายๆกับชาร์ปเลยนะ แล้วก็ขีดลงมา จากนั้น อ่า มันจะมีตัวนี้ปัดลงข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น
き。
คินะครับ คำศัพท์ที่ใช้คำว่าคิเนี่ย เริ่มต้นจากตัวนี้เลย อันนี้ทุกๆคนรู้จักเนาะ ชุดกีโมโนะ <laughs> อ่านแบบไทยๆ กีโมโนะ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงให้ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ครับ
着物。
คีโมโนะ
着物。
คีโมโนะ โอเคนะ อ่า แล้วก็อีกคำหนึ่งครับ ตั๋ว ตั๋วนะครับ ออกเสียงแบบนี้เลย
切符。
คิปปุ พูดตาม
切符。
คิปปุ โอเค เก่งมากครับ ตัวถัดไป ตัวถัดไปจะเป็นเสียง
く。
คือ อ่า ลองพูดตาม
く。
คือ เจ้าตัวคือจำง่ายครับ ก็คือสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่านี่แหละ เขียนอย่างนี้เลย ง่ายๆนะครับ วิธีการเขียน อ่า เผื่อไม่เชื่อ แค่นี้ ง่ายๆ เอาแค่นี้เลย อ่านออกนะครับ เจ้าตัวคือตัวนี้มีคำศัพท์อะไรบ้าง เริ่มต้นจากผลไม้ ผลไม้ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงอย่างนี้ครับ
果物。
คือดาโมโนะ อีกทีนะ
果物。
คือดาโมโนะ ใช่ครับ เป็นตัวคุเวอร์ชั่นเสียงต่ำ ปกติคุจะเป็นอย่างนี้
く。
คือ
く。
คือ แต่ผลไม้เป็น
果物。
คือ ใช่ครับ คือ เสียงต่ำเป็นคือ ก็เลยกลายเป็น คือดาโมโนะ ไม่ใช่คุดาโมโนะนะครับ คือดาโมโนะ คือดาโมโนะ ถ้าเราอยากพูดสำเนียงแบบคนญี่ปุ่นได้นะครับ ใช่ การที่เรียนกับพี่ริวสำคัญมากเลยนะครับ เพราะพี่ริวจะสอนให้เพื่อนๆพูดให้เหมือนกับคนญี่ปุ่นด้วยนะ แต่เป็นภาคกลางนะครับ พี่ริวจะได้แค่เสียงภาคกลางนะ อีกทีหนึ่ง
果物。
คือดาโมโนะ โอเคนะครับ อีกคำหนึ่ง ถุงมือครับ ถุงมือ
手袋。
เทบุคุโร อีกที
手袋。
เทบุคุโร โอเคนะ เราได้เสียงสูงกลางต่ำแล้วนะครับ ตัวถัดไป นี่คือฮิราเสียง
け。
เค อีกที่หนึ่ง
け。
เค วิธีการจำเจ้าตัวเคก็คือวางไม้ จากนั้นก็ปักดาบครับ เป็นเค วางไม้แล้วปักดาบ วิธีการเขียนครับ หนึ่งก็คือวางไม้ไว้ด้านซ้าย จากนั้นก็เขียนเป็นตัวบวกเนาะ ปักดาบลงพื้นครับ แค่นี้เลย แค่นี้เลยก็อ่านได้แล้วว่าเป็นเค โอเค คำศัพท์ที่ใช้ตัวเคตัวนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากยางลบ ยางลบภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า
消しゴム。
เคชิโงมุ พูดตามนะ
消しゴム。
เคชิโงมุ โอเค เก่งมากครับ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ห้องที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมีพื้นที่ในการประดับ อ่า ดอกไม้ ซึ่งเจ้าตัวดอกไม้ที่ถูกประดับในห้องรับแขกเนี่ย เขาจะเรียกว่า
いけばな。
อิเกบานะ ลองพูดตามนะ
いけばな。
อิเกบานะ โอเค เก่งมากครับ และตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ ก็คือตัว
こ。
โค
こ。
โค โอเคนะครับ เจ้าตัวโคตัวนี้เนี่ย หลายๆคนจะเข้าใจผิดกับตัวอิ จำได้ไหม ตัวอิก็คือวางไม้ไว้ซ้ายแล้วก็ขวา แต่ตัวโคะนะครับ วางไม้ไว้บนแล้วก็ล่างครับ จะเป็น
こ。
วิธีการเขียน อย่างที่บอกไปนะครับ วางไม้ไว้ข้างบน แล้วก็วางไม้ไว้ข้างล่าง แค่นี้ครับ อ่า แค่นี้เลย ก็เป็นตัวโคะเรียบร้อยแล้วนะครับ คำศัพท์ที่มีตัวโคะนะครับ เริ่มต้นจากสวนสาธารณะ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า
公園。
โคเอ็น อีกทีหนึ่ง
公園。
โคเอ็น โอเค เก่งมากครับ ต่อมา อีกคำหนึ่งครับ ชาอังกฤษครับ ชาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงแบบนี้ครับ
紅茶。
โคจะ อีกทีหนึ่งนะ
紅茶。
โคจะ นั่นเอง โอเค วันนี้เราเรียนกันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่มาเรียนด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แทแดน มีเสียงแทแดนด้วย <laughs> ไปแล้วนะครับ